วัคซีนโมเดอร์นาเข้าไทยเมื่อไหร่และใครควรจะได้ฉีดบ้างเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ยี่ห้อโมเดอร์นาเข้าไทยกลางเดือนตุลาคมนี้ หนึ่งจุดเก้า ล้านโดสทยอยส่งมอบสัปดาห์ละ สามแสน โดสต่อเนื่องกันจนถึงสิ้นปีส่วนที่เหลืออีก สาม ล้านโดสจะภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ๊ะแต่ฉีดแบบไหนดีฉีดอย่างไรมีกรณีดังนี้นะครับสำหรับกระทรวงสาธารณสุขให้คำแนะนำว่าถ้าใครยังไม่เคยฉีดเลยฉีดได้เลยนะครับสองเข็มแบบปกติโรงพยาบาลเอกชนก็ให้ guideline เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยฉีดอย่างอื่นมาแล้วต้องฉีดอย่างไรลองไปดูนะครับเช่นหากเคยฉีดวัคซีนเชื้อตายหนึ่งเข็มแล้วถึงคิวฉีดโมเดอร์นาพอดีไขว้ได้เลยครับอีกหนึ่งเข็มนะครับหรือสองเข็มไปเลยหากเคยฉีดแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มไปแล้ว หนึ่งถึงสาม เดือนให้กระตุ้นด้วยโมเดอร์นาหนึ่งเข็มเท่านั้นนะครับหากเคยฉีดวัคซีนเชื้อตายสองเข็มแนะนำให้ฉีดกระตุ้นเข็มสามด้วยโมเดอร์นาส่วนถ้าเคยฉีดแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ไปแล้วสองเข็มรอกระตุ้นวัคซีน gen สามต่อไปก็ได้ครับอย่างไรก็ตามครับกระทรวงสาธารณสุขแนะนำว่าไม่ควรฉีดวัคซีนมากเกินจำเป็นหากจะฉีดโมเดอร์นาควรปรึกษาแพทย์ก่อนครับ